มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว มื้อนี้ยำอิหยังครับ นี่อิหยังครับ นี่อิหยัง อิหยัง หมูยอใส่แตงกวาครับ ยำปลาร้าเด้อครับผม นี่เครื่องปรุงก็มีเรียบร้อย ผักชีใบเลื่อย นี่ครับ มะเขือเทศ หอมใหญ่ หัวใหญ่นะครับ เริ่มต้นหั่นกันครับผม เริ่มต้นที่แตงกันก็ได้เนาะครับเนาะ หั่นไว้บางส่วนเลยล่ะ ย่านเสียเวลา นี่ครับ หั่นเลย เห็นยัง นี่ครับ หั่น เดี๋ยวขั้นตอนหั่นผมลัดไปเลย เดี๋ยวรอตำพริกตำหยังผมอีก ค่อยไทยทีนึงครับผม เรียบร้อยครับ สำหรับแตง พักไว้ครับผม ต่อด้วยหมูยอ แซ่บด้วยครับยี่ห้อเนี่ย แต่ก็บอกบ่ได้ดอก เพราะว่าเขาบ่ได้เป็นสปอนเซอร์เขา นี่ครับ หั่นเลย สำหรับกับแกล้มก็ดีครับ กับกินข้าวสวยก็แซ่บเหมือนกัน นี่ครับ เดี๋ยว เป็นที่เรียบร้อยครับ หมูยอ เดี๋ยวพริกกับไอ้กระเทียมเตรียมไว้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตำกันเลย นี่ครับผม อย่าลืมเกลือครับ เกลือ ใส่ก่อนจักหน่อย กันกระเด็นครับ ไม่ใช่อย่างอื่นเลย เข้าขุมตาเนี่ย เสียบครับ พริกพร้อมครับ หมูยอพร้อม แตงกวาพร้อม เริ่มต้นยำกันเลยครับผม เริ่มต้นด้วย นี่ครับ ตักพริกใส่เรียบร้อยครับผม มะนาว นี่ครับ ใส่ลงไป ครับ เอาไปเลย ส้มๆ คนชอบเปรี้ยว นี่ครับ มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ใส่ลงไป ลงไปครับ ตามด้วยผงนัว น้ำกระเทียมดอง จวก ยำปลาร้ามันก็ต้องใส่ปลาร้าครับผม ใส่ลงไป น้ำปลา ตบท้ายด้วยน้ำตาล ครับผม โคเล่กันครับ เดี๋ยวโคเล่ก่อน ไม่ต้องชิมครับ เดี๋ยวให้ชิมตอนสุดท้าย ใส่ลงไปครับ หมูยอ ตามด้วยแตงกวาครับ นี่ นี่ครับ โคเล่เลย ไม่ต้องยกสูงนะครับ เดี๋ยวมันจะเต้นออกบั้มก็นี่ครับ นี่ครับ โคเล่เลย โคเล่ นั่นเห็นบ่ มันต้องได้ตายอีหลี มันเต้นออกอีกแล้ว ครับ ซิมเบิ่ง ขาดส้มครับ แป๊บนึง ได้มาแล้วครับ บีบใส่เลยฮะ นี่ <laughs> น่าจะโอเคแล้วครับบัดนี้ มันอาจจะหลายเกินไปครับ เรียบร้อยครับ ตบท้ายด้วยหอมผักชี หรือหอมเปรย์นะครับ บ้านผมเอิ้นหอมเปรย์ แซ่บครับ แซ่บ มันสิเป็นไปทางกับแกล้มละ เป็นยังไง นี่ครับผม สำหรับยำหมูยอใส่แตงกวาครับ แซ่บๆ ครับผม เดี๋ยวพ้อกันมาคลิปหน้าคลิปไหนครับผม